พี่นุ้ยนี่ไม่รวยอะไรนี่ จะพูดทำให้เราใจอ่อน ใจยาราคา หล่อมากเลยถึงน้องนั้น แลตอนนั้น แลหน้าตอนนั้น นี่ตาก็ยังว่าตาพญาอินทรี หน้ามูกพญาเหยี่ยว แลตาเหมือนหมีแพนด้า ไอ้หน้าสวนสัตว์ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้อง ไม่รังเกียจจ้า สวม น้องไม่สวยนะ ไม่ปรี โอเคไหม ค่ะ อีตายโหงขึ้นแล้วนะ นั่นๆ ค่ะ พี่หนูนุ้ยนี่น่ารักทุกอย่าง นิสัยดี ฐานะดี นะ พี่เป็นคนเก่ง หน้าตาหล่อ พี่เท่งคะ ครับ ไปคะ ครับ รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชน
เสี่ยงเซียมซีที่ในวัดก็บอกว่าห้ามหาผัว อ๋อ เลข 1 ชีวิตถึงกับเป็นม่าย ถึงจะได้ผัวก็ตายหรือแปรผัน อยู่คนเดียวตามเซียมซีดีเสียครัน เขาบอกว่าอย่างนั้น ฉันก็เลยไม่หาเลย
อ๋อ หาแล้วไม่ดีไม่เอา
ใช่
เธอนี่ได้แฟนมาหลายคนแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมว่ากี่คน
จำไม่ได้ค่ะ จดใส่สมุดไว้แล้ว แต่ว่าไม่ได้พามา
เคยได้หลายแบบ
ได้หลายแบบ วัยรุ่นก็ได้มาแล้ว อายุ 18 อะ
หน้าอย่างเงี้ยได้เด็กอายุ 18
อ้าว ฉันไม่ใช่แม่ม่ายเหมือนมึงเดี๋ยว ฉันน่ะแม่ม่ายสายเปย์อะ
อ๋อ สายเปย์นี่คืออะไร
สายเปย์คือใจถึงไง ผู้ชายอยากได้อะไรเราให้ทุกอย่าง เขาเรียกว่าสายเปย์อะ
อ๋อ
อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์ผมได้ทุกคำเลย
อย่างเสื้อ
ยืด
กางเกง
ยีน
รองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ตากไว้ที่บ้าน
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาอังกฤษได้ครับผม
อย่างจมูก
Nose
ตา
Eye
หู
Ear
ปาก
Mouth
ลิ้นอะ
เลีย
กูไม่ยอม กูว่าให้กูขึ้นต่อสองเข่งก่อน ไอ้ขี้ควัก ไอ้ร้อย เดี๋ยวมึงขึ้นต่อ ไอ้ร้อย ขึ้นต่อร้อย เห็นมึงว่ามึงขึ้นต่อสองเข่ง ว่ากูขึ้นมังคุด เห็นว่าขึ้นต่อสองเข่ง ไอ้ยา ไม่ใช่ว่ามังคุดนั้นก็เอา 10 เข่งตามออเดอร์ ส่งนอกดู แต่กูขึ้นได้แปดเข่ง ถึงกูกลับก็ไม่ยอม ก็ว่าขึ้นให้ครบ 10 เข่งอะกู ให้กูขึ้นต่อสองเข่งก่อน ไอ้นี่ได้ขี้ควัก แล้วมังคุดจะเป็นควัก เห็นว่ามึงขึ้นต่อ เดี๋ยวกูแหลงเบอร์ใด มึงแหลงเดียวไม่แหลงที กูบอกว่ากูขึ้นมังคุด ขึ้นมังคุด มึงฟังนะ มันได้แปดเข่ง มันไม่ครบ ถึงกูขึ้นต่อสอง โอ้ กูแหลงจริงมันนั่นนะ มันไม่ใช่ขึ้นต่อแบบนั้นหรอก
ถามดีๆ ได้ต้องว่าไซมึงจะได้ขึ้นหนุน จะได้พลัดลง
แม่หม้ายบ้านเราแลวันเที่ยง กูยันตอมอยู่พอดี แม่หม้ายมา พี่ทอง น้องอยากกินขนุน กูว่านั่งรอเลยแม่คุณ เดี๋ยวพี่ขึ้นขนุนให้เธอ กูก็กันแม่หม้ายใช้กูขึ้นเพนี่ กูจะเอาขึ้นนี่ที่จริงกัน แม่หม้ายยืนเชียร์อยู่ข้างหลัง กูก็ขึ้นเปอ แม่เว้ยแหละขึ้นเก่งจัง แม่อย่างกิ่งนู่นเลยอย่างกิ่งนี่ ยืนตบมือเว้ยเว้ยเว้ย กูก็กูขึ้นเปอ ไม่คิดชีวิต กูควันปองเดียวแล้วตั้งแต่กูตั้งนู้น ใช่ กูควันคิงแต่กูนั่งนี่ เอาลูกเอา <laughs> เห็นด้วยตามึงอะแล แล แลแต่ตามึงแล หนุนสองยุ่มแต่เว้ย ในเสื้อแม่หม้ายเด้อ ปรึ้งเดียวตึงดินเลยกว่าบ้า อันคนใต้อะนี่
ครับ
มีหลังคาเปล่ากันแล้ว คนใต้กว่าป้าร้อยขึ้น เราบ้านน้องแม่น้อง
ไม่ได้กลับเลยเหรอ ยุ่งเต็มที่เลย เดือน 10 ไม่ สงกรานต์ไม่ได้กลับเลย ผมละมา
แล้วไม่ชิงเปรตเด้อ
ไม่ครับ ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาชิงเปรต
ไม่ครับ ไม่ได้ชิงเปรต ไม่เตะชิงออกไปไหนแล้ว เปรตกลักๆ แล้วพวกนี้ ไม่มาเลยอะ
นี่
ครับ
โอ้ มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับ เราเข้านั่งมา ผมมาเที่ยววันนั้นเนี่ย มา เรากันเจนจอบ แต่ว่าตนาตั้มใช่ไหมน้อง
เออ ร้อยเลยว่าบ้า นี่แหละขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้น ฝนตกมาได้มา
โอ้ เปิดร้านคาราโอเกะ
ครับ พี่เด็กใหม่ๆ พี่เลยวันนี้ไปเลยมั่งนะลอง พี่อามาพี่ไม่ใช่ผมมาย่อ มาแต่ภาคเหนือ ผมได้เด็กใหม่ๆ มาพี่ไม่ใช่มาย่อ อามาพี่เลย เด็กอีสานก็ยังลาว
นี่
ครับ
แก่เลยไหมล่ะ ถ้าแก่กูไม่เอา
แก่พรือมาเด็ก 17 18 17 18 17 18 17 18 17 18 อันว่าแก่ร้อยแล้วจ้อง
เอ้า สมัยนี้จะเลือกอะไรเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
เลือกเยอะไม่ได้แดกหรอกค่ะ บอกเลย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ผู้หญิงสมัยนี้สวยๆ อย่าคิดว่าคุมผัวอยู่
เฮ้ย
เพราะผู้ชายมันเจ้าชู้ ผู้หญิงมีรูมันก็เอาหมดนะคะ
เฮ้ย
ตั้งใจเรียนลูก อย่าขี้คร้านนะ หนุ้ยต้องมีความสามารถ ต้องรักพ่อรักแม่มากที่สุดนะ
อย่าเตือนว่าเดี๋ยวเพื่อนเตือนรักไหม อย่ากับพ่อแม่
รักเลยพ่อแม่
อย่าพ่อแม่เตือนมีไหม
มีเลยพ่อแม่กู
แข็งนะวันนี้พ่อนางไม่ใช่ห้องที่นะ
จัดไปจะเอิดไป
ว่าป้าอมสามผืนก็เอาไม่อยู่ เอามาตั้งไว้ไม่ใช่ได้อม
อ๋อ แต่ใจไม่อมหรอก
ไม่เคยอมไหม
แต่ใจไม่อมเองอะ
เราคนหญิงอีกขึ้นอมเองทำน่าเกลียด
ทำแรงคนอมกัน
แต่แรกพอได้ให้ก็อมมั่งบางที ใช่ ไป ไป
ไปไหน
ไปนี่ที่ ไอ้หลังกำแพงนะ มานะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อย่าเล่นเต้ โยมมันเปรตนั่น
อ๋อ อย่าดูถูกคนหญิงเลย ฉันถึงไม่งามก็ฉันใจสวย
อ๋อ
สวัสดีครับหลวง
Hello, where you come from?
คือถ้าว่าแวะดูฟันปลอมต้องไปร้านหมอหลวงเออ ช่วยทำบุญกับวัดนะครับ ช่วยทำบุญกับวัด
What is your name?
คือว่าวัดนี่ต้องทอดผ้าป่านะครับหลวงครับ วัดจะขายแหนมไม่ได้นะครับ นี่ซองครับหลวง ซอง ทำบุญนะครับ ทำบุญนะครับ ทำบุญกับวัด นี่ซองของวัดนะครับ ทำบุญนะครับ
Oh, no, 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 thank you, thank you.
ถ้าว่า no thank you นี่เราต้องน้ำแข็งขบครับ เดินไปเดินย้อนอะไรอะหลวง
Good afternoon.
กุดนี่กุดนู่นกับฟังเพลงนี่หลวง ต้องซ้อมเพลง ต้องช่วยเหลือวัดหลวงเออ ไม่รู้แหลงไอ้ไร ไม่เข้าใจลูกฟังเรา อ๋อ โบรั่งซะกันนั้น อ๋อ นี่ฝรั่งแหลงไทยได้ไหมอะหลวง
พูดไทยได้นิดหน่อย
อ๋อ แล้วไซไม่แหลงไทยแหลกนู้อะ เย็ดแม่ม
เย็ดแม่มึง
หรั่งด่าอะไรอะเตียน
ภาคใต้เศรษฐกิจยังย่ำแย่มากคุณแก้ว แย่มากครับ แย่มากเลยครับ ตรงไหนที่แย่วะเพื่อนล่ะ ตั้งแต่ชุมพรถึงสุราษฎร์ ไอ้ไรแย่ ถนนครับ แย่ครับ แย่ไม่ได้นั่งขวัดแก่ตาย ไปแลอีสาน แต่กว่าป้าได้ถนนใช่ๆ เมื่อนี้นอนได้ ก็วิ่งดังปลู บ้านเราไรได้ต้องตั้ง ต้องตั้ง ไอ้โบอยู่กลางถนนนั้นเก็บโหนดรถขายกันได้วันหนึ่งแค่ 15 โลแล้ว ตายโหงชาติปานนั้นบ้านเราจริง โบ ส.ส. ก็มาขี่รถกันมั่ง ก็ขี่แต่เครื่องบินเพนซะแต่แรก ก็ไม่เห็นถนนกัน ไอ้นั่นเขาเว้นไว้เป็นถนนอนุรักษ์ มึงอะรู้ไหม ต่อไปฝรั่งไปภาคใต้มันยอมนะ โอเคนะ คนภาคใต้แกะสลักถนนสวยมาก ไอ้ร้อย ลุ่มมันเนี่ยมันนึกว่าเราแกะสลัก อ้าว ฮันเนอ ร้อยเปีย แต่ไม่โดยตำปลื้อเดี๋ยวว่าพวกเรากันเนี่ย แต่ผมว่ายางต้องขึ้นโล 100 กว่า มึงเห็นรถทุกพร้าว เออ กูลงไปช่วยฮะ ใช่ รถพลิก ไอ้ไรวะ รถพร้าวว่ารถพลิก รถทุกพร้าวนี่ แต่ว่ารถพลิก เอารถพลิกมาทุกพร้าว ไม่ใช่เอารถพลิกมาทุกพร้าวอะ รถทุกพร้าวมันพลิก อ๋อ ทุกทั้งพร้าวทั้งพลิก ไอ้ไร ทุกแต่พร้าวนี่ไม่พลิกนี่ เห็นว่ารถพลิก คือว่ารถมันพลิกกัน รถทุกพร้าวพลิก แล้วพร้าวผ่านทางโน้น ถึงพลิกอยู่ในสอบ ไอ้สอบไหน ไม่หนอ พร้าวผ่านล่ะ ไอ้ไรมึงไม่เข้าใจเลย คือว่าพันนี้ อุบัติเหตุ มึงเข้าใจไหม ควังคุยรถนะ ใช่อะ ฝนมันตก ถนนมันลื่น ถึงในรถคันนั้นนั้นพร้าวเต็มรถ อย่าพลิกอะ มาไม่พลิก มันจะเรียกมึงว่ารถพลิกแล้ว
ดีใจด้วยนะคะ
ไม่ปรื้อ
พี่ทองจะแต่งงานกับใครอะ
อ๋อ ที่ยกบ้านเนี่ยเจ้าของดินไม่รู้ที <laughs> แก้วใส่แม่มึงตกเบอร์ <laughs> เกลียดนักหนาว่า กูเวลามีปัญหาเพื่อนเยาะเย้ยเลยกูไม่ชอบนี่ เยาะเย้ยไม่ใช่เยาะเย้ย
เดี๋ยวพี่ทองจะแต่งงานจริงๆ เลยคะ
ครับ
พี่ทองคะ
ครับ
พี่ทองจะแต่งกับใคร ทำไมไม่บอกน้องอะ
แต่งกับคนแก่ๆ ครับ
แต่งกับคนใกล้ๆ แต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ไม่เอา <laughs> โบงกูยังบ่อยสุด ไม่เคยมีอะไรเข้ามานอกจากประหยัดฉันโทษ ไม่มา
ไม่ พ่อดูมา
พ่อทำเหรอ
พ่อทำแม่
หรอย อยู่หลายคนไหมลูกที่บ้าน
อยู่หลายคนเนี่ย
มีพี่สาวไหมมึง
มีเลยเธอ ตัวนี้จีบ
เออ มันรู้ใจเว้ย เด็กดีเว้ย พี่สาวมึงสวยไหม
แลกูนะ
โอ้ มาไม่ป้านหัว เรียนหนังสือแล้วไหมลูก
เรียนแล้วเลย เดี๋ยวมึงมา เดี๋ยวมาเรียนหนังสือโรงเรียนกูอะ
เอาเลยใช่ ก็ให้ค่าสนามเรียบร้อย ไปถามครูเลยนะ ก็มาเล่นหนัง แต่ก็ให้ค่าสนาม
ค่าสนามให้กู เวลาเก็บหญ้ากูเก็บกันตายโหงแล้วเลย ใจเด็กๆ
เสี่ยงเซียมซีที่ในวัดก็บอกว่าห้ามหาผัว อ๋อ เลข 1 ชีวิตถึงกับเป็นม่าย ถึงจะได้ผัวก็ตายหรือแปรผัน อยู่คนเดียวตามเซียมซีดีเสียครัน เขาบอกว่าอย่างนั้น ฉันก็เลยไม่หาเลย
อ๋อ หาแล้วไม่ดีไม่เอา
ใช่
เธอนี่ได้แฟนมาหลายคนแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมว่ากี่คน
จำไม่ได้ค่ะ จดใส่สมุดไว้แล้ว แต่ว่าไม่ได้พามา
เคยได้หลายแบบ
ได้หลายแบบ วัยรุ่นก็ได้มาแล้ว อายุ 18 อะ
หน้าอย่างเงี้ยได้เด็กอายุ 18 อ้าว ฉันไม่ใช่แม่ม่ายเหมือนมึงเดียว ฉันน่ะแม่ม่ายสายเปย์อะ อ๋อ สายเปย์นี่คืออะไร สายเปย์คือใจถึงไง ผู้ชายอยากได้อะไรเราให้ทุกอย่าง ก็เรียกว่าสายเปย์อะ อ๋อ
เดี๋ยวมาไหม ยางแยกกะเหมือนเวลาอีตัดสักทีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้สักทีแล้วเดินเป่าผิวลอดโซด วันไหนเราไม่ให้แล้วแม่เอ้ยแม่ คางคกในเกือกว่ามันตอกตายว่ามันเป็นกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้สักทีแล้วแม่เอ้ย จอยขี้บางเปียบแล้วเปิดเส้นออกร้อยหลายอย่างกูคืนนั้น เดี๋ยวปะนั้นเป็น เดี๋ยวมาไหม อย่างอีปื้อเลย เพราะหัวค่ำเราไม่ให้เจ้าควัด เพราะเราไม่ให้มัดมัดจนได้ พอได้แล้วปันหลังนอนแต่เขา
1 มกราวันอะไรลูก
วันปีใหม่ครับ
วันที่ 14 กุมภา
วันวาเลนไทน์
วันที่ 13 เดือนเมษา
วันสงกรานต์
วันที่ 12 สิงหา
วันแม่แห่งชาติ
แต่ว่าคุณนี่สวยจริงๆ นะครับ
เหรอคะ
ครับ ไม่ได้สวยอย่างเดียว คุณน่ารักด้วย ยิ่งมองแล้วยิ่งหลงใหล บางครั้งมองคนสวยมองนานๆ มันก็เบื่อตา แต่มองคนน่ารักยิ่งมองมันยิ่งติดใจนะครับ
เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะ เขาคงชอบเราแน่เลย ทำไมเขาไม่ยอมบอกเราตรงๆ นะ
นึกเปรตได้ดังตั้งแต่หลักกลางแล้ว
ยืนนี่ก็อยากได้ที่เรายืนนี่
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย ต้นกล้วย วันนี้คนนั้นประธานสมาคมขี่รถพ่วงข้างว่าไปไหนครับ ตัดต้นกล้วยไอ้หนังว่ะ
ไปถึงพอควันลมตึง
พวกนี้มาช่วยแบกหยวกที
เลยเลย
ไอ้ต้นกล้วยเดี๋ยวจะได้ขำหยวกมาได้ลาวกันแล้ว
มึงอะไร
บ้ามา กูมาบ้าไหม ต้นกล้วยเลยหยวกเปลือ ไอ้ตึงใบมันก็อยากใบไรแล้ว
ใบตอง
เห็นมันอยากใบหยวก เห็นลูกมันลูกไร
ลูกกล้วย
อยากลูกตองเดี๋ยวนะ นี่ไข่ไก่เวลาเอาเปลือกออกก็อยากได้
ปอก
ไข่เป็ดเอาเปลือกออก
ปอก
ไข่คนเอาเปลือกออก เจ๊ง ฮะ ไซไม่เจ๊งไข่ไก่กันนะ
เนี่ยเจ๊งพรือไข่ไก่ บ้าจุน เกวียนไม่หนา
ไม่เกี่ยวดิ กูตื้ออะไรแน่นอน
แต่กูถามดีๆ เลย ต้องว่าไซมึงแต่ได้ขึ้นนุ่น แต่ได้พลัดลง
แม่ไม้บ้านเราแลมัน
ลุงรู้จักเสาไฟฟ้าไหม
รู้จัก
เสาไฟฟ้าสองต้น ต้นไหนตัวผู้ ต้นไหนตัวเมีย
อาไม่ผัวเมีย
ยัง
ต้นไหนตัวเมีย
ต้นที่มีหมอน
อ๋อ จริง
ลุงรู้จักเสาไฟฟ้าไหม
รู้จัก
ลุงเคยเยี่ยวใส่เสาไฟฟ้าไหม
เคย
เหมือนหมาเลยนะ
จัดตายไป
เมียผมทำเปรตได้ไม่เป็นเลย กับข้าวไม่เคยได้ทำให้ผัวได้กินหรอยสักเบอร์ที กูไม่เคยเห็นคนหญิงปีไหนที่แกงน้ำเคยใส่วุ้นเส้น นอกจากอีเบลอเนี่ย แมงปลัดเผื่อนก็ปัดหัวตี เมียเราแกงส้มกับผักหนาม แต่ก็ยังตำรา ทำหนมให้ลูกกินแหละว่าลูกร่ำ ทำอะไรอะ ทำพิซซ่าหน้าลูกอึกครับ กินเข้าไปพรือบวชกงใส่ลิงปิงแล้วที่ไหนมี งั้นกูทำกงเทโพกู แหมบวชโปดเทโพ ตกลงนะคะ 12,000 นะ
เออ 12,000 ตกลงเลย แต่ว่าแหลงกันคนนั้น เราตั้งสามคนนั้น
ฮะ ทำไมพี่เบนะ
ตอนแต่คุ้มไม่คุ้มเลย 12,000 นางมันมึงว่า 50 บาทก็แพงแล้ว กูดิอย่าไป 12,000 ใช่ไหม เอาไม่เอามาบอก ไม่เอาก็ไม่เล่า
ได้ค่ะ
เออ แต่ว่าเราคนละสองที
ฮะ ตายแล้ว คู่ไม่คู่เนี่ย
ไม่รู้ พบกับกูอันคู่แล้ว
เจ้าหมดเจ้าเตือนไปเที่ยวดิ
ไปเที่ยวนี่
เออ ถึงกี่รอบ ไปถึงพ่อพลัดน้ำ
ตูม
แม่ก็พลัดน้ำ
ตูม
เตือนเป็นลูกที่ดี เตือนจะช่วยเหลือใคร ช่วยได้คนเดียว
ช่วยแม่ เพราะแม่เกิดกูมา
กันช่วยแม่ก็พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
ผมโลกด่าพ่อกูเด็กนี่ เอ้า สมมุติว่าต่อเช้า มึงไปเที่ยวเล
ขี้คร้านไป ฝนตกอีตาย
เอ้า อย่ากลานแหละ ต้องไป
ไปก็ได้
ไปถึงกี่เรือ ไปถึงพ่อพลัดน้ำ ตูม แม่พลัดน้ำ ตูม มึงลูกที่ดีจะช่วยเหลือใคร ช่วยได้คนเดียว
ก็ช่วยแม่เลย
ช่วยแม่ก็พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
พ่อกูไม่ตาย พ่อกูว่ายน้ำเป็น
โอ้โห มันเด็กหรอย มานี่มา ลูกก้อย โอ้ มาเนาะ
ไม่บ้าน
มาก้อยอะ
ไม่ชวน
เดี๋ยวเดินให้ดีนะ รถจับเด็กนะ ขำๆ นะ พ่อแม่มีไหม
ฮะ
ว่าพ่อแม่มีไหม
ใครอะ พ่อเฒ่าเว้ย
เดี๋ยวพ่อเฒ่าหน่อย
นี่นะพ่อแม่ พ่อแม่ก็พ่อเฒ่านะ บ้าไหมกูเลย
อ๋อ ไร ว่าพ่อมึงมันมีไหม
เดี๋ยวพ่อมึงน่ะมาถามกู อ๋อ บ้าเด้เอากูเด้
ได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เลิกกับผัว
พี่ฟังแล้วอย่าโกรธนะคะ ก็คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้ 3 ปี ถึงน้องท้องไหม ท้อง กาลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้ไงกิน ท้อง นั่นแหละ พอท้องได้เด็กถึงฉันไปเกิดที่โรงพยาบาลจะนะ พอเกิดเสร็จ ถึงหมอก็เย็บแผลให้เลย ถึงหมอมันไม่รู้ก็เย็บ ลืมว่าพรือแกเย็บรูเม็ดเม็ด แล้วมาถึงบ้านผัวหาไม่พบ แกเลิกก่อนค่ะ
อีหยัง
อยากจะรู้นักวันไหนฉันมีชู้ดูบ้าง แล้วทูลกระหม่อมจะทำยังไง
กูจุดลูกทัด
ทำไมเหรอคะ เมียมีชู้ต้องจุดประทัดเหรอคะ
แล้วให้ทำพรือกันแล้ว
ปกติตามวิสัยของผู้ชาย ถ้ารู้ว่าเมียมีชู้เนี่ย
ทีเดียวมึงก็โอ้โห
ได้เลยกูพ่อมึงอะ
ไม่แต่กูพ่อมึง เรามึงแต่พ่อกู
ให้เต็มเลยนะ แหลงไม่รู้เรื่อง แหลงให้รู้เรื่องดิ เราแหลงได้เลยแหลงหยาบ เพราะว่ามึงนี่ลูกกู
แต่ถึงไม่แต่มึงลูกกู เรามึงพ่อกู แต่กูแต่ลูกมึง
ไม่ไหวเลย
เถียงเหรอ
เอ้า แหลงให้รู้เรื่อง ตุบตาย ดื้อตาย
หนูโกรธเดียวได้กับปอน
โกรธเหรอ
ไม่ชอบนี่ มา พ่อไม่ได้ซื้อต้มแตดให้หนูที พ่อบอกแล้วว่าถ้าหนูสอบได้ที่ 1 พ่อซื้อต้มแตดให้
ไอ้ไรก็ว่าซื้อ
ต้มแตด
ไอ้ไรล่ะต้มแตด
ที่หวานขมๆ ที่เขาเล่นในหนังนั่น
ขมแควกันหรือไม่ใช่ต้มแตด กูตีขว้างรายการดิดอะไร ปืน
อังกฤษเรียนรู้ด้วยเลยคะ
คนเราต้องพยายามก่อน อันภาษาอังกฤษรู้ ถ้าสมมุติภาษาอังกฤษ คำว่ากิน eat ทำพรือเอ็มมันกันกิน eat กินแล้วกินให้ครัน อันมึงทำได้ไหม ชัดเจนเด่นบุญก็ได้แล้ว กูแต่งกูโดนละ ภาษาอังกฤษนี่กินนี่ eat ภาษาไทยคำว่ากิน หมาก รับประทาน ฉัน แดก แฝกเลือด ยัด จุก เรื่อยๆ เข้าไปในปากกันเป็นเลย นี่เต็มเลยนะ อันนี้ กูไม่ชอบนี่
อยู่ตรงไอ้สลิงตรงเสาไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วทีนี้ <laughs> พอมันอันนี้มันก็หลุดออกมา
ค่ะ
อยู่ตรงสลิงตรงที่เขายึดไม่ให้เสาไฟล้มอ่ะ เข้าใจไหมลูก
ค่ะ
โอเค
มาแต่ไหน
กูไปเยี่ยว
กับเมียไม่เคยแหลงเพราะเลย ไม่เคยพูดเพราะเลย ไอ้นี่แหลงกับใคร น้องจ๋า น้องจ๋า มึงแหลงกับใคร
ว่าเพื่อนรุ่นน้อง มันสอบได้